พระสุตตันตปิฎกมหาวิถารวินัย คัมภีร์ขุตกะนิกายเถรีคาถา35 กัน กันที่ 26 ว่าด้วยเรื่องนางอุบลวรรณาเถรี ภิกขุณีอุปละวรรณา อิทธิยาปารมิงคตา วันทิตวาสัทุโนปาเท อิมังวจนะมัปรวีติณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงคัมภีร์เถรีคาถา กัณฑ์ที่ 26 ว่าด้วยเรื่องนางอุบลวรรณาเถรีสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอุบลวรรณาเถริยาปทานซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า นางอุบลวรรณาภิกษุณีผู้ซึ่งถึงความเยี่ยมด้วยฤทธิ์ได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันได้ข้ามพ้นความเวียนตายเวียนเกิดแล้ว ได้ถึงซึ่งธรรมอันไม่หวั่นไหวแล้ว สิ้นทุกข์ทั้งปวงแล้ว บริษัทที่เลื่อมใส ในศาสนาของพระองค์มีประมาณเท่าใด ความผิดอันใดของหม่อมฉัน มีอยู่แก่บุคคลเหล่าใด ขอบุคคลเหล่านั้นจงอดโทษแก่หม่อมฉันต่อพระพักตร์ของพระองค์เถิด ถ้าความพลาดพลั้งของหม่อมฉันมีอยู่แก่พระองค์ เมื่อยังท่องเที่ยวอยู่ในสงสาร ขอพระองค์จงทรงอดโทษแก่หม่อมฉันเถิด ขอพระองค์จงโปรดให้หม่อมฉันแสดงฤทธิ์เพื่อให้บริษัทสี่สิ้นความสงสัยในวันนี้เถิด ธิดาของพระองค์ได้กระทำสิ่งที่ทำได้ยากมาเป็นอันมากแล้ว หม่อมฉันได้กระทำสิ่งที่ทำได้ยากกว่านั้นอีกผิวพรรณของหม่อมฉันเหมือนกับกลีบอุบล หม่อมฉันผู้มีชื่อว่าอุบล ซึ่งเป็นธิดาของพระองค์ขอกราบพระบาททั้งสองของพระองค์ พระลาหุลและหม่อมฉันได้เกิดร่วมกันมาหลายชาติแล้ว ชาตินี้ได้เกิดแยกกันพระราหุลได้เกิดเป็นพระโอรสของพระองค์ ส่วนพระธิดาของพระองค์ในชาติก่อนนั้นได้มาเกิดเป็นหม่อมฉันผู้ชื่อว่าอุบล ข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้า ขอพระองค์จงทรงดูฤทธิ์ของหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจะแสดงฤทธิ์ถวาย คือหม่อมฉันจะยกเอาน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่มาใส่ลงในฝ่ามือให้สิ้น ให้เหมือนกับเด็กเอาน้ำมันใส่เล่นที่ฝ่ามือฉะนั้น หม่อมฉันจักยกเอาแผ่นดินอันใหญ่ขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือ ให้เหมือนกับเด็กถอนเอากอหญ้าขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือฉะนั้น หม่อมฉันจักจำแลงฝ่ามือให้ใหญ่เท่าจักรวาลขึ้นบังไว้ในเบื้องบน แล้วจักทำให้ฝนสีต่างๆตกลงมาไม่ขาดสาย หม่อมฉันจักทำพื้นดินนี้ให้เป็นครกตำข้าว จักทำกรวดให้เป็นข้าว จักทำภูเขาสิเนรุให้เป็นสากตำข้าวแล้วจักตำเหมือนกับเด็กหญิงตำข้าวฉะนั้น หม่อมฉันผู้เป็นธิดาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐมีชื่อว่าอุบล ผู้เชี่ยวชาญในอภิญญาผู้กระทำตามคำสอนของพระองค์ จักแสดงฤทธิ์ถวายอย่างที่กราบทูลมาแล้วนี้ หม่อมฉันผู้มีจักษุญาณครั้นแสดงฤทธิ์ต่างๆถวายพระองค์แล้วจักประกาศนามและโครธให้เทพยดามนุษย์ทั้งหลายได้ยินทั่วกัน แล้วจักถวายบังคมพระบาทของพระองค์ หม่อมฉันเป็นผู้ชำนาญในทางฤทธิ์เป็นผู้มีทิพโสตชำนาญในทางรู้จิตใจของผู้อื่น หม่อมฉันได้รู้จักชาติก่อนๆแล้วได้สำเร็จทิพจักษุแล้วสิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วบัดนี้ไม่มีการเกิดอีกต่อไปแล้ว ความรู้ของหม่อมฉันในอัตธรรมนิรุตติปฏิภาณได้บริสุทธิ์เต็มที่แล้ว ข้าแต่พระมหามุนี หม่อมฉันได้กระทำอธิการกุศลไว้มากในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วก็เพื่อพบปะพระองค์ ข้าแต่องค์พระมหามุนี กุศลกรรมอันใด ของหม่อมฉันมีมาแล้วในปางก่อนขอพระองค์จงทรงระลึกถึงกุศลกรรมอันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้กล้าใหญ่ หม่อมฉันได้สะสมบุญไว้แล้วเพื่อพบเห็นพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้กล้าใหญ่ หม่อมฉันได้สละสิ่งที่ไม่สมควรหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่สมควรได้สละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่พระองค์มาแล้ว พระองค์ได้ประทานชีวิตแก่หม่อมฉันหลายหมื่นโกฏชาติแล้ว ข้าแต่องค์พระมหามุนี หม่อมฉันก็ได้สละชีวิตของหม่อมฉันเพื่อพระองค์มามากแล้วเหมือนกัน ในคราวนั้นหญิงทั้งปวงเป็นผู้งวยงงยิ่ง ได้ประนมมือขึ้นบนศีรษะกล่าวว่า ข้าแต่แม่เจ้า ข้าแต่แม่เจ้าเป็นผู้มีฤทธิ์ไม่มีผู้เสมอ เป็นผู้ได้ ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ในแสนกัปที่แล้วมา หม่อมฉันได้เกิดเป็นนางนาคชื่อว่าวิมาลาเป็นใหญ่กว่านางนาคทั้งปวง ในเวลานั้นพญานาคได้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ได้นิมนต์พระปทุมุตตรทศพล ผู้มีเดชมากับพระสาวก พระยานาคนั้นได้ตกแต่งปรำแก้วบัลลังก์แก้วแล้วให้โรยภาคพื้นด้วยทรายแก้วประดับหนทางด้วยธงแก้วแล้วไปต้อนรับพระองค์ด้วยเครื่องดนตรี พระพุทธองค์ผู้เป็นนายกของโลกได้ประทับนั่งบนที่อันประเสริฐในเมืองพญานาคแล้ว พญานาคก็ได้ถวายข้าวน้ำของข้าวของหวาน ซึ่งล้วนแต่เป็นของมีค่ามากเป็นของดีของประเสริฐ ครั้นพระปทุมุตตระพุทธเจ้าทรงเสวยแล้ว ทรงล้างบาตรแล้วก็ได้ทรงอนุโมทนา นางนาคผู้มีฤทธิ์มากได้เห็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าผู้เบิกบานด้วยพระคุณธรรม ผู้มียศใหญ่ ผู้มีพระหฤทัยบริสุทธิ์ก็มีจิตเลื่อมใส ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ผู้แก้วกล้าใหญ่ ได้ทรงทราบความคิดของหม่อมฉันแล้วก็ได้แสดงให้หม่อมฉันเห็นนางภิกษุณีด้วยอิทธิฤทธิ์ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงภิกษุณีผู้มีอิทธิฤทธิ์ให้หม่อมฉันเห็นเป็นอันมาก ส่วนภิกษุณีองค์หนึ่งเป็นผู้แกล้วกล้ามาก หม่อมฉันก็เกิดความเพลิดเพลินยินดีจึงกราบทูลว่า หม่อมฉันได้เห็นภิกษุณีที่มีฤทธิ์เหล่านี้แล้วขอทูลถามว่าทำอย่างไร หม่อมฉันจึงจักเป็นผู้แกล้วกล้าในทางฤทธิ์เหมือนกับภิกษุณีองค์นี้ องค์พระปทุมุตตราพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุณีองค์นี้เป็นธิดาของเรา เป็นผู้มีฤทธิ์มากเป็นผู้กระทำตามคำสั่งสอนของเราเป็นผู้แกล้วกล้าในทางฤทธิ์ หม่อมฉัน ได้ฟังถ้อยคำอันนี้แล้วก็ยินดีจึงกราบทูลว่าถึงหม่อมฉันก็ขอให้แกล้วกล้าในทางฤทธิ์เหมือนกับภิกษุณีองค์นี้เถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นนายกผู้ประเสริฐขอให้หม่อมฉันผู้มีความเลื่อมใสยินดีนี้จงเป็นเหมือนภิกษุณีองค์นี้ในอนาคตการเถิด หม่อมฉันได้ถวายบัลลังก์แก้วมณีและปรำแก้วมณีแด่องค์พระชินสี แล้วก็ได้ถวายอาหารแด่พระองค์และพระภิกษุสงฆ์ ครั้นแล้วก็บูชาด้วยดอกอุบล อันชื่อว่าอรุณ ซึ่งเป็นดอกไม้อันประเสริฐของพวกนาคแล้วปรารถนาว่าขอให้สีกายของหม่อมฉันเป็นเหมือนสีดอกอุบลนี้ ครั้นหม่อมฉันทำกุศลไว้อย่างนั้นแล้วก็ได้ไปเกิดบนดาวดึงส์สวรรค์จุติจากดาวดึงส์สวรรค์แล้วลงมาเกิดในมนุษย์ได้ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วปิดบาตรด้วยดอกอุบล มาถึงกัปที่91นับถอยหลังจากกัปนี้ลงไป ได้มีองค์พระจอมไตรนายกผู้ทรงพระนามว่าพระวิปัสสี ผู้มีทิพเนตรรู้เห็นธรรมวิเศษด้วยพระองค์เองได้เกิดขึ้นในโลก คราวนั้นหม่อมฉันได้เกิดเป็นธิดาเศรษฐีอยู่ที่เมืองพาราณสีอันอุดม ได้นิมนต์องค์พระทศพลวิปัสสีและพระภิกษุสงฆ์มารับมหาทาน แล้วบูชาด้วยดอกอุบล ครั้นแล้วก็ปรารถนาให้มีสีกายเหมือนกับดอกอุบล มาถึงภัทรกัปนี้ได้มีองค์พระมุนีทรงพระนามว่ากัสสปะเกิดขึ้นในโลก คราวนั้นพระราชากาสี ผู้ทรงพระนามว่ากิกีในพระราณสีบุรีอันอุดม ได้เป็นอุปถากขององค์พระกัสสปะชินสี หม่อมฉันได้เป็นพระธิดาองค์ที่สองของพระราชากิกีมีชื่อว่านางสมณคุตตา หม่อมฉันได้ฟังธรรมขององค์พระกัสสปะแล้วชอบใจการบรรพชา พระบิดาของหม่อมฉันไม่ทรงอนุญาตหม่อมฉันกับพี่น้องจึงได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในบ้านเรือนตลอด 20,000 ปี พระธิดาทั้งเจ็ดของพระราชากิกีได้เป็นผู้ยินดีในการปฏิบัติพระพุทธเจ้าได้พากันประพฤติกุมารีพรหมจรรย์อยู่ตลอด 20,000 ปี พระธิดาทั้งเจ็ดของพระราชากิกีนั้นคือพระนางสมณีหนึ่ง พระนางสมณคุตตาหนึ่ง พระนางภิกขุนีหนึ่ง พระนางภิกขุทาสิกาหนึ่ง พระนางธรรมาหนึ่ง พระนางสุธรรมาหนึ่ง พระนางสังฆทาสีหนึ่ง มาบัดนี้ได้มาเกิดเป็นหม่อมชั้นหนึ่ง เป็นนางเขมาผู้มีปัญญาหนึ่ง เป็นนางปตาจาราหนึ่ง เป็นนางกุณฑลเกสีหนึ่ง เป็นนางกิสาโคตมีหนึ่ง เป็นนางธรรมทินนาหนึ่ง เป็นนางวิสาขาหนึ่ง เวลาหม่อมฉันละอัตภาพมนุษย์ในชาติเป็นพระธิดานั้นแล้ว ก็ได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ด้วยกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ เวลาจุติจากดาวดึงส์สวรรค์แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้ถวายผ้าสีเหลืองที่ได้จากตระกูลใหญ่แก่พระอรหันต์ เวลาตายจากชาตินั้นแล้วได้ไปเกิดในตระกูลเศรษฐีที่เมืองอริ t บุรี เป็นธิดาของติลิติวัชชะเศรษฐีมีชื่อว่าอุมมาทันตี เวลาตายจากชาตินั้นแล้วได้ไปเกิดในอีกตระกูลหนึ่งในชนบท เวลานั้นหม่อมฉันได้ออกไปเฝ้านาได้พบพระปัจเจกโพ ก็เอาข้าวตอก500 เม็ดใส่บาตรแล้วปิดฝาบาตรด้วยดอกปทุม ครั้นแล้วก็ปรารถนาให้มีบุตร500 คน เวลาตายจากชาตินั้นแล้วก็ได้ไปเกิดในสระประทุมในป่าได้เป็นพระมเหสีของพระราชากาสี ได้มีพระโอรสถึง500พระองค์ เวลาพระโอรสเหล่านั้นเติบโตแล้วไปเล่นน้ำที่สระโบกขรณีได้เห็นดอกปทุมที่ล่วงหล่นก็ได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คราวนั้นหม่อมฉันพลัดพรากจากพระโอรสเหล่านั้นแล้วก็ทุกโศกถึงกับตายไปเกิดในบ้านน้อยตำบลหนึ่งข้างภูเขาอิสิคิลิ ในชาตินั้นหม่อมฉันได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า8 องค์เหาะมาเที่ยวภิกขาจารก็ระลึกถึงบุตรในชาติก่อนได้ ความรักบุตรในชาติก่อนก็ได้เกิดมีแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันได้ถวายข้าวต้มแก่พระปัจเจกโพเหล่านั้นด้วยมือของตนเอง เวลาตายจากชาตินั้นแล้ว ก็ได้ขึ้นไปเกิดในสวนนันทวันบนดาวดึงส์สวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้กล้าหาญใหญ่ หม่อมฉันได้สละชีวิตเพื่อพระองค์มาแล้วได้รับทุกข์สุขต่างๆเป็นอันมากมาแล้วในชาติสุดท้ายนี้หม่อมฉันได้เกิดในตระกูลเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีเป็นตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากรุ่งเรืองด้วยแก้วต่างๆเพียบพร้อมด้วยความสุขทุกประการ มีผู้บูชานับถือนอบน้อมในที่ทุกสถาน หม่อมฉันเป็นผู้มีบุตรแห่งพระราชาและเศรษฐีมีจำนวนหลายร้อยต้องการด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติของหม่อมฉัน แต่หม่อมฉันได้ละบ้านเรือนออกมาบรรพชาเสีย เวลาหม่อมฉันบรรพชาแล้วยังไม่ถึงกึ่งเดือนก็ได้สำเร็จสัจจะ4ประการ หม่อมฉันได้นิรมิตรถสี่เหลี่ยมขึ้นด้วยฤทธิ์แล้วมากราบพระบาทพระพุทธเจ้าผู้มีสิริผู้เป็นที่พึ่งของโลก อยู่มาวันหนึ่ง หม่อมฉันไปเที่ยวอยู่ใต้ต้นรังต้นหนึ่ง มารก็เข้าไปกล่าวต่อหม่อมฉันว่า เธอไม่ยืนอยู่ที่ใต้ต้นรังแต่ผู้เดียวไม่มีเพื่อนสอง เธอไม่กลัวคนพาลไม่กลัวพวกนักเลงหรือ หม่อมฉันตอบว่าถึงพวกนักเลงจะมาตั้งร้อยตั้งพันก็ตาม ก็ไม่จักทำอะไรแก่เราได้ เราจะหายเข้าไปในท้องของเธอก็ได้ จะอยู่ในระหว่างคิ้วของเธอไม่ให้เธอเห็นก็ได้ เราเป็นผู้ชำนาญในทางจิตเป็นผู้อบรมอิทธิบาทไว้ดีแล้วเป็นผู้พ้นจากเครื่องผูกทั้งปวงแล้ว เราไม่กลัวเธอผู้เป็นมาร กามารมณ์ทั้งหลายล้วนแต่เปรียบด้วยหอกเหลา ถึงขันธ์ทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นของหนักยิ่ง เธอกล่าวถึงความยินดีในกามารมณ์อันใด เราไม่ยินดีในกามารมณ์อันนั้น เรากำจัดความเพลินในที่ทั้งปวง ทำลายกองมืดเสียแล้ว จงรู้เถิดมารว่าเราได้กำจัดเธอเสียแล้ว พระพุทธองค์ทรงยินดีในคุณธรรมของเราได้ตั้งเราไว้ในตำแหน่งเลิศฝ่ายผู้มีฤทธิ์ เราได้คุ้นเคยกับพระพุทธองค์แล้วได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วได้วางของหนักเสียแล้วได้ถอนเครื่องนำไปในภพแล้ว กุลบุตรธิดาทั้งหลายผู้บรรพชาในพระธรรมวินัยเพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นเราได้ถึงมาโดยลำดับแล้ว คนทั้งหลายได้น้อมจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัยมาถวายเราพร้อมกันตั้งพันลายเราได้เผากิเลสสิ้นแล้วได้ถอนภพทั้งปวงแล้วได้ตัดเครื่องผูกให้ขาดไป เหมือนกับนางช้างดึงเครื่องผูกให้ขาดไปฉะนั้น เราไม่มีอาสวะแล้วการที่เรามาในพระพุทธศาสนานี้เป็นการมาดีแล้ว เราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ สิ้นเรื่องนางอุบลวรรณาเถรีที่นางอุบลวรรณาเถรีได้แสดงไว้ด้วยตนเองเพียงเท่านี้ อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งบรรทุกสินค้าไปขายที่กรุงราชคฤห์ ทิ้งภรรยาที่กำลังตั้งท้องไว้ ต่อมาภายหลังครรภ์ของภรรยานั้นก็โตขึ้นแม่ผัวจึงว่าบุตรของเราไปนานแล้วเจ้าจึงมีครรภ์ขึ้นเจ้าได้ทำความชั่วเสียแล้ว หญิงสะใภ้จึงว่าข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักบุรุษอื่นนอกจากบุตรของแม่เลย แม่ผัวถึงได้ฟังแล้วก็ไม่เชื่อจึงขับไล่ไปเสียจากบ้าน เมื่อหญิงนั้นติดตามหาสามีก็ได้ออกเดินทางไป ถึงกรุงราชคฤห์ได้ไปคลอดบุตรผู้มีสีกายดังผลมะพร้าวทองที่ศาลาหลังหนึ่ง ใกล้ทางไปมาให้ลูกนอนในศาลาลำพังผู้เดียวแล้วก็ไปเที่ยวหาตักน้ำมีพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งซึ่งไม่มีลูกผ่านมาทางนั้นก็เข้าใจว่าทารกนั้นไม่มีมารดาบิดาจักเป็นบุตรของเราจึงได้อุ้มไปมอบให้พี่เลี้ยง เมื่อมารดาของทารกนั้นกลับมาไม่เห็นบุตรก็ทุกโศกหาที่เปรียบไม่ได้เลย ไม่เข้ากรุงราชคฤห์ได้เดินทางเข้าป่าไป ในเวลานั้นมีโจรผู้หนึ่งมาเห็นก็เกิดรักใคร่ จึงนำไปเป็นภรรยา ต่อมาหญิงนั้นก็ได้ธิดาคนหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งได้ให้ธิดานอนที่เตียงน้อยศีรษะของธิดาผู้ยังเป็นทารกอยู่ก็กระทบแง่เตียงแตกไปหน่อยหนึ่ง หญิงนั้นก็กลัวสามีจึงกลับมาสู่กรุงราชคฤห์อีกเมื่อบุตรของหญิงนั้นเติบโตแล้วก็ไม่รู้ว่าหญิงนั้นเป็นมารดา ได้กระทำหญิงนั้นให้เป็นภรรยาของตน ต่อมาภายหลังก็ไม่รู้ว่าธิดาของนายโจรนั้นเป็นน้องสาวของตน ก็มาขอเป็นภรรยาอีก เป็นอันว่ามานพนั้นได้กระทำมารดาของตนและน้องสาวให้เป็นภรรยาดังที่ว่ามาแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง มารดาได้แก้มวยผมของธิดาออกดูเห่าให้ ได้เห็นแผลที่ศีรษะ จึงคิดว่า คงเป็นธิดาของเรา แล้วก็ไต่ถามจนได้ความว่าเป็นธิดาของตนก็เกิดความสลดใจ จึงได้ออกไปบวชเป็นนางภิกษุณี อยู่มาวันหนึ่งก็ได้กล่าวประวัติของตนไว้ นางอุบลวรรณาเถรีได้ยกเอาถ้อยคำของภิกษุณีนั้นเมื่อกล่าวรวมไว้กับเรื่องของท่าน ให้เป็นคาถาว่า อุโภมาตาจะทีตาจะเป็นต้น ซึ่งมีใจความว่า เราทั้งสองทั้งมารดาและธิดาได้ร่วมสามีเดียวกัน เราได้ความสลดใจ ขนพองสยองเกล้า กามารมณ์ทั้งหลายล้วนแต่เป็นของน่าติเตียน เราได้เห็นโทษแห่งกามารมณ์ทั้งหลายที่แม่ลูกได้ร่วมเป็นภรรยาแห่งสามีเดียวกันแล้ว เราจึงได้ออกบรรพชา เราได้สำเร็จบุพเพนิวาสญาณ ทิพจักขุญาณ ทิพโสตญาณ เจโตปริยญาณ อิทธิวิธีญาณ แล้วได้สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว ได้สำเร็จอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราได้นิมิตรถสี่เหลี่ยมขึ้นด้วยฤทธิ์ แล้วไปกราบพระบาทของพระพุทธเจ้า ตอนนี้ไป พระเถรีได้เก็บเอาถ้อยคำของมารและของท่านที่โต้ตอบกับมารดังที่ว่ามาแล้วนั้นมาว่าต่อไป เป็นอันว่าสิ้นเรื่องนางอุบลวรรณาเถรีเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้